วันที่ 13 มกราคม บริษัทได้รับสินค้าจากบริษัท LV จำกัด ครบตามจำนวนที่ได้สั่งซื้อไว้ตามใบสั่งซื้อ เลขที่ 0000001 ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่ 5001 เมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า จากนั้นกด Workflow ค่ะ เลือก Invoice สินค้า โดยเราจะเลือก 1.2 ซื้อเชื่อ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่เราจะให้ระบบ Running ให้ค่ะ ส่วนเลขที่อ้างอิง โจทย์บอกมาคือ 5001 วันที่เอกสารเปลี่ยนเป็นวันที่ 13 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ รหัสผู้ขายให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหานะคะ จากโจทย์คือบริษัท LV จำกัด S1 กด Enter เลือกค่ะ ค้นเอกสาร PO ให้เปลี่ยนเป็น Y ค่ะ เลือกค้นระบุเป็นใบ เลขที่อ้างอิงให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหานะคะ จะมีรายการใบสั่งซื้อสินค้าเลขที่อ้างอิง PO 0001/0000001 กด Enter เลือกค่ะ กดโอเคค่ะ จะได้ยอดสุทธิเท่ากับ 43,007 บาท 58 สตางค์ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ด้วยการเดบิตซื้อเชื่อ 40,194 บาท เดบิตภาษีซื้อ 2,813 บาท 58 สตางค์ และเครดิตเจ้าหนี้การค้า 43,007 บาท 58 สตางค์ กด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์ จึงกด No นะคะ